เอาค่ะตีนน่ะ ชอบตีนค่ะ
โอ้น่ากิน
ตีน ทานตีนแล้วอร่อยอร่อยดูสิ
เดี๋ยวก่อนหาตีนให้พรก่อน เออโอ้อะไรตกอืม
โอ้ ของอร่อยก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะ
เหรอ อ๋อ เอาน้ำหน่อย
น้ำหน่อย ข้น
อืมคุณหญิงจันทร์
โอ้สุดยอด
ๆอร่อยพอแล้วค่ะ
พูดกับมือสั่น
พอแล้วค่ะ
อ่ะดูดิ
คุณหญิงจันไปฉีดวัคซีนมานะคะ
ขอบคุณนะคะ อร่อยค่
มือสั่นอ
นี่
ะ
นัทพรตักเอง
โอ้โห วันนี้เป็น
ดูฝรั่ง
เมนู
เออ
แกงเขียวหวานไก่น่าทานมากนะคะอืม
เออเออ เออ เอออ่ะ อืม ให้ปลาลัน
นี่
อ่ะเอาน้องบูมตักเอา อ่ะนี่หญิงจันจะกินกับข้าวสวย
อ่า อ๋อ วันนี้มาทำอะไรกันคะ
ขนมจีนน้ำ
อืม
น้ำอะไรคะเนี่ย
น้ำไอ้เขียวหวานไก่
อ๋อ น้ำแกงเขียวหวาน
ดูดูดูดิดูดิ
อันนี้อะไรคะ
ตีนไก่นะมันเป็นต้มจนเปื่อยแล้วก็ละลายในปากเลยน่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
อืม
ละลายในปากดูดิ
อืม
กินกับพริกขี้หนูด้วยมันจะอร่อยน่ะ
กินกับพริกขี้หนูด้วยใช่ไหมคะดีงามมากเลย
ใช่ใช่บางคนชอบเผ็ดก็กิน บางคนไม่ชอบเผ็ดก็ไม่กินก็ไม่ได้ก็ได้
วันนี้คุณหญิงจันใช่ไหมคะ จากไร่จันตาการ์เด้นใช่ไหมคะ
หญิงจันทร์อีกแล้ว หญิงจันทร์อีกแล้วครับ
ค่ะ
ใช่แล้วครับใช่แล้ว
วันนี้เขาตื่นตั้งแต่ตีห้านะคะมาทำนะคะ
ตีห้าครับใช่
โอ้โห
ก็ชวนญาติพี่น้องมาทานข้าวกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
จ้าจ้าจ้า
อ่านะคะ
เดี๋ยวก็เปื่อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาตีนเอาตีนก่อน
พี่น พี่นวดว่าจ้าจ้าจ้านะ
เดี๋ยวเอาตีนก่อน
โอ้โห ยืนทานเลยเหรอคะ
อร่อยมากค่ะ ทานด้วยกันนะคะ
อ๋อ <laughs> คุณหญิงพี่สมัย
จนหมดห้อยพอนี่
โอ้ อร่อยมากๆเลย วันนี้เรายังขาดเมนูส้มตำนะคะ เมนูส้มตำ วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ที่ ร้านริเวอร์ของเราก็จะมีเมนูกับข้าวอร่อยๆ เพื่อที่จะเรียกลูกค้ามาเข้าร้านนะคะ
ลุกไปฮะ
อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะยังมีเมนูส้มตำนะคะ
อร่อยอร่อย
อันนี้น้องน้ำหนึ่งนะคะทำเมนูส้มตำมา
อืม
โอมาห้า
แล้วก็ มีอภินันทนาการจากป่าโนดด้วยนะคะ เป็น
น้
น้ำนะคะ เป็นเครื่องดื่มนะคะป่าโนดนะคะ
เอาตักได้แล้วนะ อืม
วันนี้ป่าโนดใจดี นะคะคุณหญิงจันทานเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ดูคุณหญิงจันทานข้าวนะคะ ทานข้าวแบบอร่อยอร่อยมาก
แกงก็อร่อยขายน้ำหนึ่ง
มันจะมอง
ให้เลขหรือยังก็ไม่รู้
ยังจางวันนี้งดให้ค่ะ
วันนี้ วันนี้งดนะคะ วันนี้น้องน้ำหนึ่งงดนะคะ
วันนี้งดให้ค่ะ เอาพ่อเอาเอา
โอ้ส้มตำอร่อยมาก
เอาพ่อน้ำสองให้เลยกัน
พ่อน้ำสองก็แล้วกัน
อืม
ได้ไหมเลขพ่อน้ำสองอ่ะ
อร่อยนะคะ
อ๋อ
อ่าแล้วคนจีนนะ
ไหนคะอร่อยนะคะน่ะนะ
อืมเยี่ยมเยี่ยม
คุณอมพรก็ชวนมากินส้มตำนะคะ
ค่ะมาทานส้มตำด้วยกันนะคะ
อืม
เออใกล้รู้อ่ะ
เอาบุ้มที่อยากกินมา
เอานี่ออกก่อน
ง่าย
กินนะบุ้ม
เอานี่ออกก่อนอืม